สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถกวาดดูดฝุ่นยี่ห้อ Bucher ผลิตภัณฑ์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าเมื่อนำไปกวาดใช้งานริมทางข้างถนนแล้วฝุ่นจะฟุ้งกระจายไปรบกวนคนที่อยู่อาศัยด้านข้างหรือเปล่านะครับไป
เจอร้านขายไก่ย่างข้างทางพอดีเลยครับ มีเสียวๆว่าฝุ่นจะเข้าร้านเขาไหม เอาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มกวาดผ่านร้านขายไก่ย่างกันแล้วนะครับ แต่สภาพโดยรวมการกวาดก็มีการพรมสเปรย์น้ำก่อนนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองฟุ้งกระจายนะครับ แล้วก็ผลของการกวาดก็เกลี้ยงดีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสอบถามแม่ค้าดูนะครับ
สวัสดีครับพี่ เมื่อกี้รถกวาดฝุ่นวิ่งผ่านมาฝุ่น ฟุ้งเข้าไปในที่ย่างไก่ ไม่มีนะ แสดงว่าแค่ช่วงเมื่อกี้แหละ เลยสอบถามดูว่ารถ
ก็จะมีพวกพนักงานมากวาดก็เป็น
อ่า
นี่
เขาบอกว่ากวาดก็เวลาแล้วแล้วหน่อยก็จะเปลี่ยนฝั่งแล้ว
ก็ถ้าเขาจะมากวาดป้าก็จะรดน้ำให้ก่อนเขาก็จะกวาดไปให้
ขอบคุณมากครับ